และเนี่ยแหละช่วงสามสี่ทุ่มเป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดว่าเราจะเจออะไรแบบนี้ แม่งนั่นคือช้างป่า ช้างป่าที่เราเจอเนี่ยคือบอกเลยว่าเขามากินน้ำที่ลำห้วยเราเลย แล้วก็ลากกันมาพันกันมาเนาะ
ทุกคนเชื่อป่ะว่าทุกๆวันที่ผมลืมตาขึ้นมาทำงานไม่ว่าจะขายกาแฟหรือว่า ถ่ายคอนเทนต์ ผมจะถามตัวเองเสมอเลยนะว่า เราพร้อมที่จะเดินทางอีกเมื่อไหร่ คุณเชื่อไหม ทุกๆวันที่ผมลืมตาดูโลกผมไม่เคยไม่มีวันไหนที่จะไม่โหยหาการเดินทาง ไม่ว่าจะคนเดียวหรือว่ากับเพื่อน เพราะผมเชื่อได้ว่าการเดินทางเนี่ย แม่งคือการบำบัดจิตที่ดีที่สุดแล้วและการเดินทางเนี่ยแหละคือการเติมความทรงจำใหม่ๆให้ชีวิตได้ดีที่สุดผมจะพูดเสมอเลยนะว่ามันจะสุดตรงไหนไม่รู้แต่กูจะไป และทุกๆคนนะใครที่กำลังดูวิดีโอคลิปนี้อยู่คุณเดินทางครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ไปเจออะไรใหม่ๆกับพวกเรามากับพากันและพวกคุณจะเข้าใจว่าการเดินทางมันคืออะไร
ซ้ำป่ะยำยัง โอเคดูเรื่อง ว่ากัน ถ้าจะให้พูดถึงการเดินทาง ทั้งปี แม่งวันหนึ่งคือไม่หมดเนาะ คือเสน่ห์ของการเดินทางนะเว้ย มันไม่ใช่แค่วิวทิวทัศน์ข้างทางนะเว้ย แต่มันคือสมาชิก ที่เดินทางไปกับเรา บางคนอาจจะไปคนเดียวนะ แต่ว่าการไปคนเดียวนี่แม่งก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง คือมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ธรรมชาติโอบกอดเราไว้ และโลกก็กำลังบอกกับเรา แล้วเราก็อยู่กับตัวเอง แต่ว่ามันมีการเดินทางอีกแบบหนึ่งคือ คุณเชื่อเหอะ ขับรถกับเพื่อนสนิทนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้ว ทางมันจะโหดแค่ไหนอะถ้าแม่งใจไปกับเพื่อนเนี่ย แม่งก็แค่ถนนที่เราต้องไปเว้ย โอ้โห ไอ้ทางดีๆทำไมมึงไม่ไปกันวะ โอ้ยเฮีย กูเด้งกันเป็นอูฐเลยสัตว์ โอ้ย กูจะคว่ำเลยสัตว์ มันจะโหดมันจะทุรนทุรายมันจะ ทุลักทุเลแค่ไหนก็เหอะ ถ้าไปกับเพื่อนที่รู้ใจและใจมันถึงกันด้วยกูมั่นใจอ่ะมันก็แค่ถนน ถนนเส้นหนึ่งที่เรากำลังจะผ่านไป กูจำได้ไม่เคยลืมเลยเพราะที่นี่คือ นครนายก
ทริปนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเป็นทริปที่ทำให้พวกเราสามคนเข้าใกล้คำว่าธรรมชาติที่สุดแล้ว เนื่องจากสถานที่ที่เราเข้าไปตั้งแคมป์ในคืนนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะลึกพอสมควรแล้วก็อยู่ใกล้สัตว์ป่าพอสมควร และถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดประการใดนะครับผมห้วยน้ำธรรมชาตินี้เป็นต้นน้ำของคลองมะเดื่อนะฮะ สถานที่ที่ใครหลายๆคนหยิบครอบครัวหรือว่าหิ้วนะฮะลูกเด็กเล็กแดงเข้ามานั่งพักนั่งชิลกัน สองคืนสามวันกับพวกเราสามคนบอกเลยว่าหลากหลายอารมณ์มากๆฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยลุ้นไปกับพวกเราสามคนว่าจะเจออะไรกันบ้าง
มึงเห็นด้วยป่ะกับคำว่านครนายกของคนแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะว่านครนายกนี่แม่งเป็นทริปที่แบบหลายอารมณ์มาก ขาไปยังไม่เท่าไหร่ ขากลับนี่มันคือสุดไอ้ที่เราไปกันนะจริง กูคิดว่าในการเดินทางนะเว้ยทริปแต่ละทริปของพวกเราเด็กดื้อเนี่ย ไม่มีที่ไหน เท่านครนายกว่ะกูรู้สึกว่านะตอนนี้นะสำหรับความยากลำบากถ้าไม่เทียบกับกาญจนบุรีนะกูว่านครนายกเนี่ยแม่งมันมันได้อารมณ์เพื่อนที่แบบว่า เพื่อนถึงเพื่อนอะเรานั่งคุยกันตลอดทั้งคืนโดยที่ไม่มีโซเชียลอะ ใช่ปะล่ะ ใช่นี่ยังไม่รวมแบบว่าสิ่งที่แบบเซอร์ไพรส์ที่สุดคือ เราเจอช้างป่า ใช่ไหมนี่คือแบบสุดและ และช้างป่าที่ว่านี่แม่งห่างกับเราแค่ยี่สิบเมตรเท่านั้นน่ะ ยี่สิบเมตรเท่านั้นเนี่ย นี่ นี่แหละที่กูบอกว่านครนายกของเราแม่งไม่เหมือนกัน มึงจำได้ป่าวว่าตอนนั้นเราเดินทางกันช่วงประมาณกี่โมง กูว่าน่าจะบ่าย น่าจะช่วงบ่ายๆที่เราเดินทางกันแบบสตาร์ทรถแบบจริงจังอะ บ่ายนะแล้วก็ มีความพร้อมอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารถพี่รักแม่งแย่มากอะ ใช่ตอนตอนไปยังทำกันอยู่เลย อนุรักษ์ยังไงฮะแดดจ้าอย่างงี้ว่าไงเพื่อน
ใจอะไรทั้งนั้น
<laughs> ไอสัตว์
แดดคือความเย็นของเรา
ช่างคนเดิมฮะจากทริปการ
อ๋อไอที่บอกอะไรอี
ไอตัวนี้ไม่มีปะยางนะ
เจ็ด
โอ้ยนี่ไม่มีปะยางนะเปลี่ยนยางหมดนะก็คือรั่วรั่วนิดเดียวกรีดเลย
ที่ที่ที่ผมส่งไปนี่คือก่อนที่ไปทำนี่ทำเสร็จแล้วนะมีช่างทำ
เออ
ไอที่บอกไอจงเจ็ดทำเฮียอะไรนักหนานี่ช่างทำนี่ทำเสร็จแล้ว
นี่อันนี้คือช่างประจำตัวผมเลยครับผม
เสร็จแล้วอ่า
นะฮะ
รู้กันครับทริปนี้
นี่แล้วทริปนี้เต็นท์เต็นท์ใหม่ด้วยยังไม่ได้แกะด้วยเดี๋ยวรู้เลย ใช่สไตล์เดิมเลยเหมือนที่เราเคยเคยทำอ่ะ ไอ้บ้า วันนั้นก็น่าจะเดินทางกันประมาณตอนบ่าย แดดแบบแดดกำลังลงใช้เวลามอเตอร์ไซค์อะกลมๆสำหรับพวกเราเลยอะสองชั่วโมงห้าสิบป่ะ อาจจะเกิน <laughs> เพราะพวกเราเป็นเป็นอะไรที่แบบชอบขับรถแบบทางหลวงชนบทอะนะ
ทุกทุกทริปนะ
ทุกทริปด้วยแดดแม่งแรงมากแล้วก็ขับผ่านทางหลวงชนบทมาโดยมีป่าเขาก็ค่อนข้างจะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่เราจะเจอรถเนาะเจอรถเยอะมากกับทุ่งนา
ผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการขับรถมอเตอร์ไซค์มาจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่สนุกดีฮะ สายลมผู้คนรถพ่วงแสงแดด ครบสูตรการเดินทาง และทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่พวกเราสามคนประทับใจอย่างมาก มัน จะพูดยังไงให้ทุกๆคนเข้าใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปดูตอนต่อไปกับคลิปนี้แล้วกัน จะได้เข้าใจพวกเรามากขึ้น มันมีทั้งความเหงาทั้งๆที่พวกเราอยู่กันสามคน และอารมณ์ตื่นเต้นที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากางเต็นท์หรือว่าแคมป์ในป่าในธรรมชาติที่มีสัตว์ป่ารายล้อมอยู่ พูดแล้วจะหาว่าคุยเอาเป็นว่าขออนุญาตพาทุกๆคนไปลุยกับคลิปนี้นครนายก ทุกๆคนจะได้รู้ว่าในคืนคืนนั้นที่นครนายกเราเจออะไรกันบ้าง พบกับเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วก็จะมีอารมณ์ต่างๆในทริปนี้อย่างไรบ้าง ไปลุยกันเลยกับพวกเรามากับพระ
มันก็จะมีทั้งหมดสามคลอง ใช่ป่ะสามคลองแต่ว่าเราอะข้ามจะไปถึงคลองที่สามแล้ว
สุด
สุดเลยสุดแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าบรรยากาศคือน้ำนี่เย็นชื่นใจเพราะเนื่องจากว่าเราผ่านทุกๆคลองอยู่แล้วคลองแรกนะไม่เท่าไหร่เนาะเราเราไปช่วงน้ำลงแล้วด้วย
ตอก ตอก
ถ้าไปช่วงที่น้ำเยอะก็ก็อย่างที่บอกอะมัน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 จะสูงน้ำมันจะสูงแล้วมันจะไปไม่ได้
ก็ไปไปก็ไปจุดจุดแรกมันจะผ่านพวกแบบว่าเหมือนทางลุยจะลุยทางน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันจะเป็นทางน้ำ
น้ำก็ประมาณอยู่ประมาณครึ่งล้อ
น้อยๆ ครึ่งล้อใช่
พอพอลุยขึ้นมาปุ๊บ
มันก็จะเจอทางหินอีก
เราเราจอดก่อนเลยจอดนั่งกินเขาซื้ออะไรมากูจำไม่ได้น่าจะเป็นไข่ต้มไข่อะไร
อ๋อไข่ คือทางเข้าอ่ะทางเข้ามันจะมีร้าน
ใช่จุดแรกเลยคือลุยไปก่อนเลยปุ๊บแล้วก็มาจอด
ใช่ใช่ใช่ทางเข้าจะมีร้านแล้วเราก็ซื้อไข่มาเสร็จปุ๊บพอเข้าไปตรงนั้นอ่ะต้องบอกก่อนว่าไม่ไม่มีสัญญาณเลยนะเว้ยไม่มีสัญญาณมือถือเลยพอเข้าไปถึงคลองที่สามเนี่ยหนักแน่แต่ว่าก่อนจะไปถึงคลองที่สามเนี่ยคือน้ำน้ำในคลองที่สองก็เริ่มสูงขึ้นมานิดๆ
คือจุดแรกคืออะไรปะ อ่า
แต่ว่าก็มีมีในระดับที่ล้อจะไปได้รถจะไปได้ใช่
แต่ทางทางเปรียบเทียบทางก็เหมือนคล้ายๆดรผล
คล้ายๆด็อกเตอร์ผลหินแบบนั้นหินแบบนั้น
แต่แต่เพียงแค่มันเป็นทางทาง
มันทางเรียบแล้วก็
ทางเรียบธรรมดาไม่ได้มีอะไร
หินเล็กหน่อยหินเล็กหน่อยแค่นั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วเราก็แบบถูลูกถูกังไปแล้วคลองที่สองแม่ง แทบจะล้มอะนะมันความความลึกก็พอพอสมควรอะ
เรียบร้อย สตาร์ท ยังไง ดับไหม ดับไปรอบแล้ว อ่ะแล้วมึง
แต่มันมาหาตรงนี้ตอนที่เราข้ามคลองที่สองไปอะและเหลือไอ้ต้นคันสุดท้ายอะ ที่แม่งขับมา
บอกดูว่า
ไอ้พี่รักบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดูไอ้ต้นนะเดี๋ยวต้นต้นหัวร้อนแน่นอนไอ้ที่เป็นหัวร้อนจริงเพราะมันยังไม่ได้กินอะไรเลย
ดูว่า แล้วกูเลยบอกว่า
คว้างเสื้อคว้างอะไรไม่รู้มั่วไปหมดลุงลังนะลุงลังลุงลัง
แล้ว แล้วกูเลยบอกว่าไอ้มาร์คมึง ไอ้มาร์คมึงเชื่อปะ กูรู้ว่ามันเป็นไรมึงเชื่อปะ
เออ
กู
หิว
มึงเคยดูแล้วมันอารมณ์เสียเครียด
เออ
พอสุดท้ายพอเสร็จปุ๊บเราขี่ไปรู้สึกแบบ จะเข้าไปถึงที่
เออแต่มันก็ไป สุดท้ายก็ไปกันที่คลองสามแล้วคลองสามนี่แม่งหินแบบเนาะ ต้องค่อยๆไปอ่ะและสภาพรถจะฟ้ามมากไอ้ต้นน่ะมั่วไปหมดเลยอ่ะ
อารมณ์อารมณ์เหมือนอะไรป่ะด็อกเตอร์ผลการจะเข้าถ้ำอ่ะ
ยังไง เอออารมณ์นั้นเลย ใช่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 เด็กๆว่ะ เด็กๆว่ะ ทางดีๆก็ไม่ไปไอ้ชิบหาย โคตรพ่อโคตรแม่มึงสั่งสอนกันหรือไงไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว โอ้โห เหี้ยอยากกระดาวเนปจูนไอ้สัตว์โอ้โหเด้งเป็นอูดเลยไอ้เหี้ย
รถมันก็ไม่น่าที่จะบุกเข้าไปรถเรา
เออสภาพรถซื้อผักซื้อแกงเอาเข้าไปทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ไปจนได้นะ ไปแล้วนู่น กระเด้งขนาดนี้มึงอยู่ให้รู้ไปดิ พอไปถึงคลองสามก็รู้สึกชื่นใจอยู่แล้วก็ไปดูลานกลางเต็นท์กัน ไม่มีสัญญาณ ไฟฟ้ามีแค่ของลานกลางเต็นท์ที่มีแค่ห้องน้ำเท่านั้นพอได้เต็นท์ได้ลานเราก็ ทำการกางเสร็จจบแคมป์เดินทางตอนนี้บ่ายสามครึ่ง นะฮะ คืนนี้ต้องปิ้งอะไรไหม
มีครับเห็นเขา
ก่อไฟปะ
ก่อครับเห็นเขาบอกว่ามีมีปูไว้ปูหินเหรอ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้
ปูหินปูหินแล้วก็ป้าเขาบอกว่าข้างนอกกล่องละร้อยกูไปเจอมาจริงเป็นปูนึ่ง เดี๋ยวต้องมาจับเองเปล่าเครียด
ป้าบอกเขาก็มาจับ
แต่พี่พี่เขาบอกว่าต้องใช้อะไรนะไข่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 ล่อมันถึงจะออกแต่พี่เขาบอกมีแต่กบ
จับในนี่แหละ มีแต่กบ อืม ใช่มีแต่กบ
พี่บอกกลางคืนเดี๋ยวพี่เขาจัดให้
ใช่กูว่ามึงไปดูเพื่อนกูก่อนเพื่อนกูกำลังงงเลยเฮ้ยต้นยังไงวะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโอเคป่าวะ
ไอ้ต้น
โอเค <laughs> คือในแก๊งเนี่ยเต็นท์ในต้นจะเป็นเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ เต็นท์ในต้นคือแบบ โอโถงอะเอาจริง เออเนี่ยเห็นไหมพื้นที่ ลงเชือดเด็กนี่ลงเชือดเด็กแต่ไม่เคยเอาใครมานะมาคนเดียวตลอดไอ้สตีนไอ้เหี้ยปากดีจริงเลยเชือดเด็กเชือดเด็กแต่มาคนเดียวตลอดไอ้สัตว์ นี่แหละ กว่าจะเข้ามาแม่งก็ยากแล้วคำถามเราจะเอาอะไรกินเราไม่มีอะไรกินเลยนะเว้ย
ไม่มีใช่ท้ายขวดท้ายเจอ
เราไม่มีอะไรเลย
คนที่กลางอยู่ข้างเต็นท์เรา
เออคนอยู่ข้างๆเออ
อ่าคนข้างเต็นท์เต็นท์เราแล้วก็กลางสักพักนึงเลยอยู่ดี
ใช่มันจะมีเพื่อนร่วมแคมป์เรากำลังกางกันเลยแล้วก็มีคนเดินมาพูดคุยก็คือเพื่อนร่วมแคมป์
เอาอันนี้มาให้
ไส้กรอก
ไปกรอกอยู่กับคน
เอาไส้กรอกอะไรมาให้ก็ไม่รู้ เป็นพวงเป็นพวงเลยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ขี่เข้ามาก็แย่
ขี่เข้ามาก็แย่อยู่เลยนะ
ขี่ออกเขาอีก
ขี่ออกไปอีกแล้วต้องขี่กลับมาอีก
อ่ะ
โอ้โหลิสีดวงแล้วแต่ว่าจำได้ว่า เราขับไปเนี่ยคือเราทำธุระหลายอย่างเพื่อให้มันจบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่า เตรียมทริปเตรียมการเดินทางเตรียมอื่นๆนานาเตรียมของกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกเลยว่าการเดินทางนะเว้ยสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์คือ ปั๊มน้ำมันเว้ยปั๊มหลอด ปิโตรเลียมชุมชน ใช่ป่ะเพราะเราไปกินข้าวร้านนั้นมันตรงข้ามกับปั๊มหลอด
ใช่
มันคืออะไรที่ดีมากเลยนะเว้ยการเดินทางเนี่ยคู่กับการเดินทางนี่นี่คือปั๊มหลอดเลยนะ ถ้าสำหรับคนที่ใช้ทางหลวงชนบทอย่างพวกเรา
ชนบทมันก็คือมีแบบรอดแล้ว
ใช่หรือไม่ก็ขวด นี่แม่งคือคลาสสิกแพงหน่อยแต่ก็รอดตาย
รอดตายก็ต้องก็ต้องเอา
<laughs> ต้องเอาแล้ว
ต้องเอา
พอขับมาถึงเต็นท์เราก็จัดการแบบว่า เอ่อสัดส่วนของกินหรือว่าเตรียมนั่นนี่ไปแล้วบอกเลยนะเรารีบโหลดเพลงโหลดอะไรกันไว้เลยนะ ออกไปข้างนอกพอมีสัญญาณโหลดนั่นโหลดนี่มาเก็บไว้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้ามาเราจะไม่มีสัญญาณไฟฟ้านี่มีแค่ไฟห้องน้ำ ไฟห้องน้ำที่ห้องเดียวแล้วอาบกันอยู่สองคน
อืม
เออไอ้ พี่รักแปรงฟันกูอาบน้ำ แล้วทีนี้ก็พอมากลับมาเราก็จัดสัดส่วนอะไรเรียบร้อยละกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วจัดนู่นจัดนี่เรียบร้อยแล้ว ก็เพื่อนร่วมแคมป์ของเรานะเราใช้คำว่าอาฟงแล้วกันเราเรียกพี่เราจำชื่อเขาไม่ได้อะ
พี่ขออนุญาตนะพี่
พี่ฟงแล้วกันพี่ฟง
ไอ้นะคือเขาบอกชื่ออะไรนะไอ้ชายแดนเดียวเลย
ใช่แต่ที่ว่ามึงจำชื่อได้ไอ้เหี้ย
ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ทริปการเจอไอ้กล้วยเบนซิน
อ่า
ทริปนี้เจอชายแดนเดียว
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเราไปหากันดูนะครับแล้วก็ เขาก็มาพูดคุยแล้วก็นำไส้กรอกมาให้แล้วก็ถาม ก็แบบว่ายังไงไปมาไงกันเราก็พูดคุยกันเสร็จสุดท้ายเราไปเอาตะแกรงมาย่างนะตะแกรงนั้นเอามาจากไหนวะ
อ่าเราได้จากอ่าคุณป้า
ป้าเจ้าของสวน
สวนให้
คือเขาน่ารักชื่อสวนสุนันท์เนาะ
น่ารัก ตัวนั้น
สวนสุนันท์นะคลองมะเดื่อ ที่คลองที่สามเลยไปให้สุดเลยนะลุงน่ารักมากป้าเขาน่ารักมากแล้วก็ทีนี้
มันมันจุดจุดสุดสุดท้ายคือสุดสนันเนี่ยคือมันเป็น
มันเป็นอะไรวะ
ป่าที่ต้นไม้สูง
อ๋อใช่ใช่
มันดีกว่า
มันดีกว่าใน
จุดหนึ่งจุดสอง
คลองหนึ่งคลองสองอ่ะ
ใช่จุดจุดท้ายคือ
มันยังไม่เท่าไหร่ ยาเออป้าเขาก็เอาตะแกรงมาให้เราก็มีย่างไส้กรอกจากพี่ฟงกินด้วยแล้วก็บวกกับมามงมาม่าที่เราซื้อมานะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า เออ
เราก็ซื้อมากินกันนั่นนี่แล้วก็ทำกินกันแล้วก็พูดคุยกัน
เพิ่งเพิ่งก่อนก่อนก่อนที่เราจะมานั่งกินอะไรคือเรากลับมาเสร็จเราไปอาบน้ำป่าวะ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาทำอะไรกิน
เออไปเอ้ยทำอะไรกินก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำ
ใช่ไหม
ใช่ พอกินอะไรเสร็จแล้วเราไปอาบน้ำจำได้ว่าเราอาบน้ำตอนนั้นนะแม่งประมาณสามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มโคตรเย็น แล้วอยู่ในป่าแม่งเย็นอุณหภูมิสิบกว่าๆเอง
กี่องศาตอนนั้นน่ะ เออสิบกว่าเนาะ
สิบกว่าๆและสาดน้ำกูนี่หนาวกูเป็นคนอาบ
อืมกูไม่ได้อาบ
บึ๊บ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 โห
กูแปรงฟัน
หน่วยเคลื่อนที่เร็วเลยกู เสร็จจากการอาบน้ำใช่ไหมพอเสร็จจากการอาบน้ำเราก็มาทำอะไรกินพอทำอะไรกินกันเสร็จแล้วพี่เขาก็มานั่งคุยด้วย เสร็จปุ๊บแกก็แยกย้ายนอนแกก็แยกย้ายหลายรอบแล้วอีตอนแยกย้ายรู้สึกว่าจะช่วงสามสี่ทุ่ม
อืม
และเนี่ยแหละช่วงสามสี่ทุ่มเป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดว่าเราจะเจออะไรแบบนี้
อืมอืม
แม่งนั่นคือช้างป่า
ช้างป่า
ช้างป่าที่เราเจอเนี่ยคือบอกเลยว่าเขามากินน้ำที่ลำห้วย ซึ่งมันมีลำห้วยกั้นเราระหว่างช้าง
เราไม่คิดด้วยว่าจะเจอ
และห่าง ห่างกันแค่ยี่สิบเมตรเอง
ไม่คิดด้วยว่าจะเจอ
ใช่แล้วเราก็ไม่คิดด้วยแล้วเราตอนเข้ามาเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วเรามองไม่เห็นอะไรแล้วแต่เรารู้ว่ามันเป็นห้วย แต่คุณรู้ไหมว่าตอนตื่นเช้ามาห้วยแม่งน้ำแค่หน้าแข้งเองช้างเดินมากันสบายๆเลยแต่ตอนที่เราเจอช้างเราพูดแบบเฮ้ยแม่ง
ประมาณสิบเมตรได้มั้ง
แม่งข้ามมาไม่ได้แม่งข้ามมาไม่ได้
สิบเมตรได้ห่างมาสิบเมตร
ตอนที่เราไปนั่งดูห่างสิบเมตรแน่แต่แต่ถ้าอยู่จากเต็นท์ไปที่นั่นก็ประมาณยี่สิบกว่าเมตร
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบกว่าเมตร ก็มันเป็นอะไรที่ประทับใจนะ แล้วแม่งช้างไปเดินผ่านเต็นท์พี่คนนั้นอะ
อ่าไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไปฝั่งหนึ่งก็เดินผ่านเต็นท์พี่คนนั้นอะซึ่งได้เดินผ่านรถพี่คนนั้นด้วย
แต่พี่
พี่คนนั้นขับฟอร์จูเนอร์
แต่ไม่รู้เรื่องนะยังไม่ออกมา
ยังไม่รู้เรื่องไม่ออกมาพอเดินผ่านไปสักพักนึงอะแกก็เปิดไฟในเต็นท์แล้วสักแป๊บนึงแกก็ขับรถอะ เข้ามานอนกับเรา
ใช่ใช่
ซึ่งพอเข้ามานอนกับเราเราก็มีการพูดคุยนั่นนี่เราก็ตื่นเต้นนะเพราะเราเป็นเราก็ต้องระวังตัวด้วยเพราะว่าเราอยู่ในป่า ใช่ไหมแล้วก็มีการส่องไฟดูช้างแล้วก็ได้เห็นเรารู้สึกว่าในการเดินทางครั้งเนี้ยที่บอกว่านครนายกของเราไม่เท่ากันเนี่ย นี่ไม่คือตรงนี้เลยนะ คิดดูดิว่ามันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งอย่างในคลิปที่แบบช้างเดินข้ามถนนในเขาใหญ่อะ มันเห็นบ่อยนะแต่นี่มันคือใกล้ใกล้เรามากและมันแล้วแล้วเรานอนตรงนี้
มันมีเสียงหมูป่าใช่ไหม
มีเสียงหมูป่าตลอดทั้งคืนด้วย ใช่แล้วก็ชะนี ชะนีสิ่งที่เราได้ยินหัว เนี่ย ไง ส่วนที่เรานอนกันเนี่ยเขาอนุญาตให้ก่อไฟแบบเล็กๆได้แต่ต้อง safe นะแต่เขาอนุญาตให้ก่อไฟเพราะว่าช้างเขาเขาเดินผ่านอยู่ตรงนี้เขาแบบลงมากินน้ำตรงนี้ใช่ เนี่ยบอกแล้วนครนายกของเราไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรพี่ช่วยพี่ไม่เป็นไรเร็วเร็ว เต้นปะ ถามพี่ไม่เป็นไร
โอเคป่ะพี่
ไปใช่
ไหวไหมพี่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยไงพี่
โอ้โห พี่จะเอาเลือด
โอเคป่ะเนี่ยมีอะไรผมช่วยพี่
ไม่มีนะพี่
ไม่มีนะ
โอเคพี่มีอะไรบอกนะ
พี่โอเคนะพี่มีอะไรบอกนะพี่ มีอะไรบอกผมนะพี่นะ
จำกูแบบว่าแทบล็อกอ่ะ
โอ้ยเยอะ แลจัดเลยคืนนี้คืนนี้จะราตรีสวัสดิ์ยังไง จะเจอช้างไหม
เจอ
เจอช้างคืนนี้มึงเจออะไรบ้างเนี่ย
เจอของดี
ของดี
ว่ายมั้งเกิดมั้งกูถามเลย
ฮะ
เบี้ยวไปผิดหรือขอขมาไปเนี่ย
กูขอเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
เจอของดีเลย
เจ้า เจ้าป่าให้อภัยกูหมดแล้ว
เห็นป่ะไปแล้วเห็นป่ะ
โอเค
เบาลงยัง
เบาลงเออคืนนี้เราก็จะ อำลาเต็นท์ครับแคมป์นี้ไปด้วยกันครับพี่รักอยู่คนเดียวพี่รัก ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วพรุ่งนี้ไปเจอกันต่อนะอะไรนะคลองเลยนะ
หอมมะเดื่อ
น้ำตกเอ่อคลองมะเดื่อครับแล้วก็แคมป์สวนสุนันท์ครับผม Good night ครับไปพร้อมกับโขงช้างแล้วก็ แต่ละตัวที่ rare item ในป่านี้
พอตื่นเช้ามารู้สึกว่าตอนนั้นแบบว่าอากาศโคตรดีแล้วตื่นเช้ากันมากเลยนะ
อืม
แล้วตื่นเช้าเนี่ยบอกได้เลยว่าไอออกปากเลยซึ่งอุณหภูมิน่าจะสิบสี่องศา
เย็นมาก
แล้วแบบว่าไอปากออกนิดๆอะ แล้วเชื่อป่ะว่าสามโมงเช้าแล้วอะสี่โมงเช้าเรายังไม่ออกจากตรงนั้นอะแต่ไอก็ยังอยู่ในป่า
ไอ้ยังอยู่
แล้วว่าสิ่งที่ท้าทายคือในอุณหภูมิขนาดนั้นพวกเราลงไปในห้วยน้ำ
อืม
โหยหนุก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 
อ๋อก็โดด
ใช่เราโดดน้ำงานตอนเช้า
โดดน้ำ
ทุกที่ที่เราไปที่มันมีน้ำทำไมวะ
น้ำโดดน้ำ ผู้ดินว่ะ
อย่างที่บอกอะกูว่านะนครนายกไม่ดีไปทักทุกคืนเนี่ยทุกๆคืนที่เราอยู่ตรงนั้นและทุกๆวันที่ที่เราเดินทางกันอยู่ในตรงนั้นอะ
อืม
กูว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเว้ย ขนาดอยู่ในเขาชั่วโมงกว่าๆกูยังรู้สึกดีเลยที่มึงพาหลงอะ คนที่อะไรขับรถในเขาชั่วโมงกว่าๆกูยังไม่เจอลานกลางเต็นท์เลยสัตว์คนถือแผนที่แม่ง ไม่รู้แม่ง เคลียร์ตัวเองแล้วก็กลับกัน ในตอนที่กลับแบบแม่งใครจะไปคาดคิด คาดไม่ถึงจริง รถพี่รักเนี่ยแม่งเวลาออกทริปจะบอกเลยนะว่าแม่งจะเป็นรถหัวเรือ
พี่รักหันมาดิ
ซึ่งรถพี่รักเนี่ยแม่งเดอะแบกของจริงแต่ว่าวันนั้นแม่งรถพี่รักเป็นอะไร เดี๋ยวร้อยพี่รักกี้กู
แม่ง
เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นภายในไม่กี่นาที
ก็รู้ มีรถได้ไง
รู้อยู่ เรามันลูกรักเจ้าป่าเจ้าเขา กลับบ้าน
เข้าเหวี่ยง
ข้อเหวี่ยงขาด โอ้โหเท่านั้นแหละแม่ง สามคันแม่งไม่รู้จะเอายังไงเลยกูก็ฟีโน่ซื้อแกงไอ้ต้นแม่งก็เวฟเวฟป้านะเวฟของป้าไม่ใช่เวฟมัน สุดท้ายแล้วต้องเป็นรถ
เชื่อมันดึงก่อน
ต้องเป็นรถไอ้ต้นเท่านั้นที่จะต้องดึงเพราะเราโหวตกันแล้วว่ายังไงก็ต้องลากซึ่งเชือกที่เราใช้ลากแม่งคือเชือกปอ
เชือกปอ
ยังไงอาการรถมันคือเข้าเกียร์แล้วไปไม่ได้ละ ก็ต้องลาก สำหรับคนที่อยากออกทริปกับพี่มังนะฮะ อยากร่วมทริปจากจอยทริปมึงดูเหตุการณ์ และภาพต่อไปนี้ตะแคงหน้าจอด้วยนะ
ลาไปก่อนเราค่อยไปดู
รู้สึกว่าม้วนเดียวนะม้วนเดียวกูจำได้ว่าม้วนเดียวตอนแรกกูสองม้วนป่าวะ
ก่อนเดียว คืนแรกคืนแรกคืนแรกก่อนคืนแรกก่อนม้วนเดียว
ทีแรกกับม้วนเดียวเลย แล้วก็ลากกันมาพันกันมาเนาะ คำเดียวเลยเพื่อนกูกูเอากลับได้
เจ็ดสิบกิโล
เจ็ดสิบโล
ที่เราลากกันมาเนาะ
ที่ลากมาเจ็ดสิบโล
โหเจ็ดสิบโล
เดือดมาก
แม่งเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วไหนจะ เอฟ ซี ที่แบบจอดทักแล้วแบบเอาน้ำมาให้ก็น่ารักดีนะ
น้ำมาให้น่ารัก
แต่กูชอบตอนที่พวกเราแบบว่ามาถึงจุดหนึ่งที่เราแบบจอดรถอะไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วกับทริปเนี้ย แล้วเราไม่ใช่รถที่ซีซีหนา
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วพวกเราแบบมาแท็กกันอะโหน้ำตาจะไหลไอ้เหี้ยมันรู้สึกว่าแบบ สองคืนสามวันกูเจออะไรกันอาจจะไม่มากมายเท่าทริปคนอื่นหรือว่าทริปอื่นๆที่เราเจอแต่กูรู้สึกว่า
ไปกันแค่สามคน
มันไปกันแค่สามคนแต่กูมีทุกอารมณ์ในในสองคืนสามวันน่ะ
ทริปสิ้นปีใช่ไหมเป็นทริปสิ้นปีพอดี
ทริปสิ้นปีเพื่อน
ไปสามคนหรือไปยี่สิบคน
โอ้โหโบกเวกชิบหายแต่เราส่วนใหญ่เราไปที่ไหนจะไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมแคมป์นะเราจะอยู่กันส่วนตัวซะมากกว่า
เขาไม่มีใครเอา
เออคงไม่มีใครเอาและนี่แหละมากับพระนครนายก
ขอบคุณทริปนี้แล้วก็จังหวัดนครนายกมากๆที่ทำให้พวกเราได้รู้ว่าการที่เราหยุดอยู่กับตัวเองเราไม่ต้องไขว่คว้าโซเชียล มันทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามักมีความหมายเสมอ แค่เราไม่เห็นมันเองจนกระทั่ง เราไม่มีโซเชียล ขอบคุณจังหวัดนครนายก
ขอบคุณแสงแดดสายลมผู้คน
ขอบคุณแสงแดดสายลม ผู้คน
ต้นไม้และลำธารถูกต้องเออ
ต้นไม้และลำธารแค่เนี้ยไอ้เหี้ยเออไอ้สัส
ขอบคุณเขาซะ
ขอบคุณสาธุไอ้เหี้ย
เออ ระหว่างทริปมันก็แม่ธรณีไม่รักมึง